ห้าเก้าสิบหก
อ่า น่าจะได้เพียง
Super six two and six four come inbound and take six one's position.
เก้าสิบห้าเก้าสิบ หก
Roger, inbound.
แต่กราฟผมมี แปดสิบ เก้าสิบ
โอ้ยหน่อยอ่ะ
ขึ้นขึ้นลงลง
โอเวอร์ซิบิกเนี่ย
มีบไหว
ดีเกตไปแล้ว
เฮ้ยพี่หนึ่งเรารอดว่ะ
ใช่
ไม่ต้องยิงนะพี่หนึ่งไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงดูดู
ไม่ยิงไม่ยิงพี่หนึ่ง
ดู
save กระสุนไว้
พี่พี่ดูพี่ดูแค่ดัดล่วงก็พอ
save กระสุน
เออ
save กระสุนไว้ save กระสุนไว้
ไม่ต้องยิง
พี่ดูแค่สองคนนั้นล่วงก็พอใช่ใช่
ไม่ต้องยิง มันโดนยิงไม่เป็นไรพี่
เรา โหไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยิงลงสุดเลย
เดี๋ยวพี่ได้ยิงข้างล่างบอกเลยมาเป็นขโยง
นี่ไง
โดนละจ้า
โดนแล้วจ้า
โกยโกยดาว
ในหางในหางในระเบิดลงดูหน่อย
โอเคครับ หางไปแล้วเพื่อน
ขอดูหางหน่อย
ไหนยิงแม่งเลยนะฮะ
<laughs> ขอดูหางหน่อย
โอ้ย
<laughs>
ไปแล้วสองคน
เฮ้ยแล้วระหว่างที่เราหมุนแล้วยิงใส่ชาวบ้านที่ไม่มีปืนนี่ไม่มันไม่เห็นขึ้นแดงเลย
จะได้
โอ้ผมยิงตายไปสองตัว <laughs> ตอนจังหวะเกือบทอทอเกือบตกอ่ะยิงไปแล้วมันมีคนโดนแล้วมันอ่า
เดี๋ยวพี่หนึ่งพอเราลงปุ๊บเรารีบวิ่งไปชุบนะ
วิ่ง
ศัตรูศัตรูมันจะอยู่ตรงแถวแถวนั้นนะ ตรงนี้ยังไม่มีถ้าเราเดินไป
จะใช้
ผ่าน
เอ็ม พี ไฟว์
เราเล่นสักสามสี่รอบก็จะรู้แล้ว
รอบแรกก็ผ่านแล้ว
กดถอยหลังเดินถอยหลังมา ไปหาที่บังที่หลบก่อน
เนี่ยหลังเนี่ย
อืม
ตอนหลังกระสอบทราย
อืม
เหนื่อยง่ายเกิน
ไปดูให้ ไม่อะเดินมาเรื่อยๆเดี๋ยวถ้ามาใกล้จุดผมอะมันจะมี ค่อนข้างเยอะเลย
เออมีคนตายหนึ่งคนเอาน็อต ปากเบี้ยวเลย
ปากเบี้ยว
ตาหยีทหาร
ปากเบี้ยวเลย
พลทหารตาหยี
ตรงนี้
ยึดมุม
อยู่ข้างใน
อย่าอย่ายิงชาวบ้านนะ
โอ้
จนถึงเวลานี้กูก็ยังยิงชาวบ้านไม่ได้ ดีเฟนส์
รอยิง defense พี่
เว้น
ประหยัดประหยัดยิงแบบประหยัดกระสุนนะอย่ายิงฆ่า
ยิงแบบแบบโคตรโคตร safe กระสุน
ผมนอนตรงนี้นะ
เอาเลย
ที่หนึ่งตรงนั้นระวังนะอืม
ไม่หนึ่งตอนนั้นระวังไรเฟิล
เดี๋ยวมันจะโผล่มา
ลอง snipe นั่นแหละ
อืม
เรียบร้อยไปหนึ่งโดนหัว
เดี๋ยวผมดูด้านหน้าให้นะ อืม
Hostiles coming from all directions! Reloading!
ปืนพกไม่มีสองเอง
Right side of the chopper. Stay on the move! Aidid's forces are closing in! They're all over me!
เอ พี ไฟ ยิงเก็บมันสไนยิงไกล
ยิงระวังหลังฝั่ง
ปืนด้านปืนอะไรวะ
มาเยอะ
เดี๋ยว snipe เดี๋ยวเดี๋ยวรอใส่ snipe มันจะวิ่งมาแถวเนี้ย
อ่า อ่าฮะ ผมนอนส่องฝั่งนี้อยู่นะพี่
อือ ชุบหน่อย
ฮะ
ฮะ
พี่จี
รูปเลย
ชุบอยู่
ที่หนึ่งหลัง
มันวิ่งเข้าไปทีพี่หนึ่ง
snipe หนึ่งเก็บแล้ว
แบบเดี๋ยวเดี๋ยวผมชุบ โอ้ชุบไม่ได้ คอมชอบแบบนี้ มันวิ่งมาตรงที่ขวาที่ผมบอกอ่ะ
วิ่งมาดิบๆเลยใช่ไหม
ผมดาวอะ เออวิ่งมาติดอยู่
อืม
ดาวเมื่อกี้
เจ็บ
เดี๋ยวควันแป๊บนะ
ไอ้น็อตไม่ล็อกให้ผมอ่ะชัวร์เลยเนี่ย
ผมดาวอยู่ไง
<laughs> ไม่แต่ตรงนั้นไม่น่าไม่น่าไปยืน
ดาวปุ๊บแม่ง
<laughs> ผมดาวอยู่
หายอยู่ไหนอ๋อเจอถั่วแล้ว
ออก
มองไม่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวลอง
เก็บ snipe แล้วหนึ่งตัว
ระเบิดว่ะ
หน่อยระวังกลัวยิงหัวหน่อย
อือหือ พอพี่หนึ่งไม่ยืนตรงนั้นปุ๊บก็คือมันก็
โอ้ตัวไหน
ยื่นมา
ต้องไปอยู่ดิ
มันต้องอยู่มันต้องอยู่ไปไป
เพราะมันมันวิ่งมาทางซ้ายอ่ะ
ใช่แต่มันแต่
ทางซ้ายเยอะมาก
ไปไป
แต่ผมกลัวพี่โดน snipe ขวายิงไง
เออจริง ก็จริง
snipe ยิงขวาอยู่อะ
ใช่ตรงนั้น มันโผล่
ไม่งั้นต้องเก็บ snipe ขวาก่อนนะ เออเสียงอะ
ตอนนี้ไม่ใช่แค่สไนละป่ามาแบบสักห้าคน
เก็บ snipe บนไปแล้ว
ไหนอยู่ไหนวะ
เก็บแล้วเก็บแล้วมันมันจะวิ่งมาตรงนี้ประจำ อ่ะยังเลย
ขวามาสี่
เดี๋ยวขอฮิวนะ
เอาเลย
โอเค ข้างใน
เขาใส่เสื้อแดงเหมือนกันหมดเลย
หลังฮอ
พวกโซมาเลีย
อะไรนะ
พวกโซมาเลียเขาใส่เสื้อแดงเหมือนกันหมดเลย
เขาเขาน่าจะเขาน่าจะลูกหลานเยอะพี่ฝาแฝดเยอะชิบหาย
ประเทศเขา
หน้าเหมือนกัน ข้างใน
หน้าเหมือนกัน
ดี
ไม่มีชุดสีอื่นมั้งเหรอวะ มีคนปาระเบิดเข้ามา
ใช่เออ ใช่ใช่แต่ไม่ถึง เหมือนมีระเบิดลอยมาหรือเปล่าอ๋อลืมลืมหน่อยขว้างไป
ผมว่าไป
ตั้งสโมกไปแล้วเหรอวะ
โป้ง อ่ะมึงไม่ตายได้ไงระเบิดเนี่ย
ไอ้ตรงนี้หน่อยระวังอ่ะมันชอบโผล่แบบเปิดมาแต่มาแต่ปืน
ยังไงอยู่ยังไง
อุ้ยเหี้ยระเบิด
เหี้ยระเบิด
วงแตก
โอ้โหวิ่งออกมาแล้วโดนยิงต่อเลย
แบบแบบ
ระเบิด ระเบิดยัดขวาให้
โมกด้วยนะ
ไอ้ระยัดซ้ายดิ
มีระเบิดมาอีกลูก
ระเบิดผมระเบิดมัน
อืม ขาผมหัก
ไปไปเข้าไปเข้าไปวิ่งเข้าไป
reload เข้ามาในเข้ามาในเลยใครนี่เข้ามาในเลย
เข้าไปใน
ไอ้เหี้ยโดนอีกแล้ว
กำลังกำลังอยู่อะ
ตาตาตาจะปิดไอ้สัตว์กำลังจะยิวแม่ง ผมต้องนอนตรงไหนก่อนขอยิวก่อน
เรื่องอะไร
นอนหมอบดิ
บอกไม่ได้ ต้องนั่งชุบ
เดี๋ยว
อือหือขวาเพียบ
เหมือนปั๊มสกอร์อยู่กูอ่ะ ปั๊มสกอร์โอเค
แปดสามแปดสี่
ไอ้กระสุนหมดกระสุนหมด
ไอแปด
พี่น็อตระวังขาพี่น็อตบัง
ข้างใน ระเบิดลูกสุดท้ายขว้างขวาขวามาสี่ตัว
กระสุนหมดละ
เฮ้ยมีตัวมา
แม็กสุดท้าย
หมดแล้วหมดแล้วผมอะ มีแต่ระเบิดควันตอนเนี้ยถ้าปาก็คือ
ปา
ไม่ต้อง
แบบปา
ปาปาปาไป
ไป
ข้างหน้าอย่างเดียว
ไปไกลๆ
ปาบังนะปาบังนะ
ปาไกล
อ่า
กระสุนเหลือเก้านัดสุดท้าย
ปาบังสไนนะ
ระเบิดควันปาให้ข้างในมันยิงเข้ามาไม่ได้อะ
หน่อยหน่อยเอ้ยอย่ายืนอย่ายืนเกือบ
โอเคนั้นนอนนอนนอนผมนอน
หมดแล้ว
นอนได้
เหลือเจ็ดนัด
ปาบัง
หมดแล้วหมดแล้ว
สไน
หมดแล้ว
หมดไม่เหลืออะไรแล้วพี่
หมดแล้วเหลือห้านัด
สองนัดสุดท้าย
ไอ้ มีอะไรทุบไหมเนี่ยฮะ
เหลือนัดเดียว ที่ที่หนึ่งมีระเบิดว่ะ
ขอมีดได้ไหมมีมีดไหม
ไม่กล้าปาไปกูโดนหน้าหน่อย
ปาปาไปตรงฮอเลย
นี่ไงระเบิดมีคนปามาให้เอาเอาเก็บดีก็บเก็บไปใช้
กลับเลย
ยิงได้
ผ่านแล้ว
ลาก่อยท่าน
ผ่านแล้ว ลาก่อน
เราจะจดจำพวกนาย
เอาไฟฉายส่องออกมาได้ป่ะฮะเอาปืนปาที่หัวมันนี่
เรา เราเจอแฝดแฝดสิบ <laughs> โอ้โหโอเค
โอ้โหกลางห้องเลยว่ะ
มอง
ของดีที่ไหนเลยเมื่อกี้
มากูจะไม่ยอมกูจะหิวสู้
ของโคตรดี
กูจะหิวสู้
ดูไฟ ดูไฟฉายนิดหน้าไป เปิดไฟฉายดู
เออ
ร้อย
เราต้องชุบ
ชุบดิชุบดิ
ชุบชุบ
ชุบดิ
<laughs> เรา
ชุบดิรอเลย
ไฟฉายสอง
เรา
บังบัง
หน้ามัน
ต้องฝืน
ดิบัง
ไฟฉายสองหน้ามัน
เราต้องฝืน
เออมันจะ เอออืออู
พี่หนึ่งยิงพี่หนึ่งยิงพี่
ลวง
เราต้องฝืน
หนึ่งเหลือกระสุนคนเดียว
ปั๊บปั๊บปั๊บยิงยิงเรียบร้อย
เรียบแล้ว เอาพี่ปอน
หิวสู้มาเด็กมาหิวสู้
ชุบคนมีกระสุน
เออ
ชุบคนมีกระสุน
เออ
นี่ต้องมายืนบังพี่หนึ่งไว้พี่หนึ่งเหลือกระสุนเยอะ เราเป็นโล่มนุษย์
เออ
เหลือเก้านัดพี่น็อต เยอะ เยอะนี่คือเก้านัด
อืม
When you go to war as a boy, you have a great illusion of immortality. Other people get killed, not you.
แต่เหมือนฉากนี้ผมน้ำตาไหลตอนนั้นนะแรกๆอะ
Then, when you're badly wounded the first time,
แต่ตายเลย
well,
ไม่ไอตอนนั้น อินไม่ใช่หรอกตอนนั้นไปเป็นทหาร
you lose that illusion.
อยู่
And you know it can happen to you, too.
<laughs> แล้วถ้ากูไปรบกูจะเป็นอย่างนี้ป่าวะ
น่าน่าจะไม่เท่เท่าเขา
น่าจะตายก่อนโลกนัดแรกอะ
ใช่ โดนแบบโอ้โห
ยิงมันมาก
ขนาดเขาเขาเกาะ เกาะเหล็กหน้าหลังแล้วยังร่วง